กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณสมชายและก็คุณณรงค์กันต่อนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปตา เอ็น ทู เอ็น ค่ะเมื่อสักครู่หลังจากที่เราได้พูดกันถึงในเรื่องของกระบวนการการผลิตรวมถึงการคัดเลือกวัตถุดิบไปแล้วที่อยากจะเข้ามาสู่ในเรื่องของรสชาติบ้างเพราะจะมองว่าแบบ ตื่นเช้ามาอาหารมื้อแรกฉันต้องกินอาหารสำเร็จรูปหรอแล้วเรื่องของรสชาติเนี่ยมัน มันมันมันจะเป็น feel นั้นไหมคะหรือว่าจะเป็น feel เหมือนเราเดินไปซื้อโจ๊กที่ตลาดแล้วกลับมาทานที่บ้านอันอันไหนมัน อร่อยกว่ากัน
อ๋อ ก็คงจะมาดูที่สินค้าของเราที่บอกว่าสินค้าที่เราคัดสรรจาก ต้นตอที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับ เราบรรจุอยู่ใน แพ็กเกจที่ แยกส่วนนะครับ ระหว่างโจ๊กแล้วก็ผงปรุงรส เราเลยชื่อข้าวต้ม หอมมะลิ เราจะทำเป็นข้าวต้มไล่
อันนี้คือในหนึ่งซอง
โดยใช้ ในหนึ่งซอง
ในหนึ่งซองก็จะมีสองอันเลย
ใช่ครับ
อืมสอง
ถ้าเราทำเฉพาะโจ๊กอย่างเดียว เราก็จะได้เป็นข้าวต้มที่เราทานกับกลับอะไรก็ได้
อืมแต่ถ้าเราใส่เครื่องปรุงไปเราก็จะเป็นโจ๊กเป็นรสชาติโจ๊กเลย
นะครับ ใช่ ใช่
แล้วก็อร่อยเหมือนโจ๊กที่ต้ม สดๆไหมคะ
เราจะต้องบอกว่าอร่อยกว่าได้เนื่องจากว่า
อร่อยกว่าได้
สินค้าของเราเนี่ยเราใช้ข้าวหอมมะลิ
อือฮึ
ที่เรามีเทคโนโลยีในการเก็บความหอมที่อยู่ในแพ็กเกจของเราได้
อย่างนี้ถ้าเราไม่ต้องไปเทียบกับโจ๊กต้มใหม่ ไปเทียบกับโจ๊กทั่วไปตามท้องตลาดนี้จะสู้เขาได้ไหมเนี่ยไอ้ยี่ห้อที่มีมานานนมที่เขานิยมทานกันทั้งหลายแหล่
รับรองว่า สิน
เอ็น ทู เอ็น จะสู้เขาได้ไหมคะตรงนี้
รับรองว่าสินค้าของเรานุ่มกว่า
นุ่มกว่า
แล้วก็สุขภาพดีกว่า เพราะว่าส่วน กระบวนการการผลิตของเรา เราดึงส่วนที่ไม่ดีออก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แหมเห็นว่าวันนี้ทางคุณณรงค์มีจะมาเปิดซองให้เราดูกันด้วยว่าข้างในมันจะเป็นยังไงเนาะ
อ่านะครับ นะครับ
ค่ะ อันนี้แกะแล้วนะคะ
อ่า นะครับ โอเค
อันนี้เป็นน้ำอุ่นนะคะน้ำต้มสุก
ครับ
โอ้ยสังเกตว่า
ของเราก็มีเทคโนโลยีง่ายมากนะครับ
สังเกตว่าเนื้อของเขานี่จะละเอียดมากนะคะ
แล้วคนใช้เวลาหนึ่งนาทีเข้าเลยละลายเลย
ละลาย อ๋อเพราะว่ายี่ห้อทั่วไปท้องตลาดบางทีไม่ละลายจับเป็นก้อนบ้างอะไรบ้างเพราะว่าตัวเองเคยทานอยู่
ครับ
ครับเท่านี้ครับเร็วที่สุดครับ
นี่คือได้แล้ว
ครับผม
นี่คือข้าวต้ม
นี่คือข้าวเช้า
อาหารเช้า
สำหรับ คุณหนูหนูที่จะไปโรงเรียน
อ
หรือเอ่อคนที่อยากจะควบคุมน้ำหนัก
ืม ค่ะ
ใช้ทานเป็นมื้อเย็น
ก็ได้ อ๋อ
อิ่ม
นี่ละลายเลยนะคะคุณผู้ชม
อิ่มสบายท้อง
นี่
ย่อยง่าย
เมื่อกี้คนนิดเดียวนะ ละลายแล้ว อันนี้คือลักษณะที่เราทำออกมาคือเป็นข้าวต้มนะคะแต่ถ้าเราใส่ไอซองอันนี้ไปก็จะเป็นโจ๊กขอ
ครับ
ใช่
อนุญาตลองใส่นะคะ
ใช่ไหมครับ
กลิ่นเขาจะมีแบบดูมีอะไรอะไรนะ
อ๋อเดี๋ยวผมขอ เอ่อนิดหนึ่ง
ค่ะ
เราจะได้ ความหอมของข้าว
อ่าขอดมข้าวก่อนนะคะ
เราจะได้ความหอมของข้าว ข้าวหอมมะลิจะต้องหอม
อืม เหมือนเปิดหม้อข้าวออกมาเลยนะ
ใช่
นะ
ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยคือแล้วถ้าเกิดเด็ก
อืม ค่ะ
ที่ ได้ลองทาน เขาจะไม่ค่อยยอมปล่อยช้อนเลย
ก็อร่อยไง ใช่ไหมอ
เด็กเล็กๆเราเคยเห็นมาเยอะแล้วฮะเพราะว่าเอ่อ
ืม ค่ะ
เวลาที่เป็นสัมผัสเข้าในปากเขาจะ สามารถไปได้เลยทันที
อืม อ่ะ อันนี้ลองใส่ดูตัวเป็นผงปรุงรสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสดั้งเดิม ข้างในซองก็จะเป็นลักษณะเป็นผงๆเนาะ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวลองใส่ไปดูว่า
ของ
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ผงปรุงรสของเราทั้งสองรสนะครับเราไม่ใช้ผงชูรสเลยในการ
ค่ะ
ผลิต
ไม่มีชูรส อันนี้การันตีได้
ไม่มีผงชูรสการันตีได้ครับ
อุ๊ยตายแล้วดูสิมันมันคือโจ๊กเลยอ่ะ นี่ถ้าแบบ ใส่หมูสับเข้าไปหน่อยนะคะ นะ ใส่ไข่นิดนึง
มันจะเป็นอาหารที่สมบูรณ์พร้อมในเรื่องของ
อุ๊ยตาย อืมได้กลิ่นและหิวเลยนะคะคุณผู้ชม
คุณค่า ได้ทั้งคุณค่านะฮะได้ทั้งเอ่อความสบายท้อง
อืม คือเราก็
อิ่มอร่อยสะดวก
ปรุงรสตามใจชอบ และที่สำคัญได้สุขภาพด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย ยิ่งใครมีลูกตัวเล็กๆนะครับและเดินทาง
และยิ่ง
อันนี้เป็นการจัดการได้ง่ายมาก
น้องๆหนูๆที่เพิ่งเริ่มที่จะแบบว่าทานของอ่อนๆเนาะ อันนี้ก็ทานได้เพราะว่าไม่มีผงชูรส
หรือกระทั่งเด็กที่อายุสักหกเดือนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
พ่อแม่ก็ไม่รู้จะไปจอดรถ หาร้านอาหารให้ลูกๆได้ที่ไหน
ไม่คือจะบอกคุณผู้ชมว่า เนื้อมันละเอียดมากจริงๆนะ แล้วก็คืออันนี้เป็นน้ำที่เรากดจากกระติกน้ำร้อน
ใช่
ไม่ใช่ว่าน้ำที่แบบอยู่ในหม้อเลย คือไม่ยุ่งยากเลย เพราะปกติเวลาเราซื้อโจ๊กซองมาทั่วไปเนี่ยอยู่คิดแล้วว่าฉันต้องต้มน้ำแบบว่าเปิดเตาแล้ว
ไม่ยุ่งยากครับ
เพราะว่ามันจะไม่ค่อยละลายปัญหา
เพราะ จริงๆแล้วด้วยเทคโนโลยีของเราเนี่ย
ค่ะ
น้ำอุณหภูมิห้องปกติก็สามารถทำได้
อืม
เพราะมันสุกอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นรสชาติที่กลมกล่อมเนี่ยควรจะมีอุ่นๆนะ
น้ำอุ่นๆใช่ครับ
ใช่ครับ
อุ่นๆนะ
ใช่ครับ
โอ้ ดีนะเลิศค่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ได้เสริมคุณค่าพวกวิตามินพวกแร่ธาตุ
อืมอืม
หรือสารไอ้พวกใยอาหารหรือแม้กระทั่งจากเม็ดงาเราสามารถที่จะเอ่อผสมกับ สาหร่ายสุขภาพ
ก็นี่กำลังจะถามว่าวันนี้เราไม่ได้มีมาแค่โจ๊กอย่างเดียวนะ ในผลิตภัณฑ์ของ เอ็น ทู เอ็น วันนี้ นอกจากโจ๊กแล้วเรามีอะไรมาอีกคะวันนี้
เอ่อตัวสาหร่ายที่ที่เรา บอกว่าเป็นสาหร่ายสุขภาพเนี่ยนะ คือ หนึ่ง ไม่ใช้กระบวนการการทอด
ค่ะ
สองเอ่อสาหร่ายที่เราใช้ เป็นสาหร่ายเกรดสูง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณค่าของสาหร่ายยังถูกเสริมไปด้วยด้วย เม็ดงา ซึ่งเม็ดงากับสาหร่ายเป็นอะไรซึ่ง ได้ทั้งวิตามินแร่ธาตุกรดไขมันที่ดี
ค่ะ
แก้การอักเสบคนจีนโบราณเขาบอกว่า หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่น
ค่ะ
นิยมทานงากันมาก
อ๋อ
โอกาสที่เราจะได้รับงาพร้อมแบบกับสาหร่ายเขาบอกว่า
ค่ะ
จะทานทานแล้วเพื่อสุขภาพอายุยืนผิวพรรณสวยแก้การอักเสบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอโอกาสที่เราจะได้ ให้ เป็นมื้ออาหารที่ครบถ้วนคือหนึ่งมีโจ๊กเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดี
ค่ะ
สองเราไม่ทานของทอดนะฮะ
เดี๋ยวย้อนกลับไปที่โจ๊กแป๊บหนึ่งคุณคุณประโยชน์ในโจ๊กซองของเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะสารอาหาร
คุณประโยชน์ของโจ๊กจริงๆก็คือหนึ่งเราได้คาร์โบไฮเดรตชั้นดีซึ่งร่างกายสามารถ
คาร์โบไฮเดรต
เอาไปใช้ในงานได้
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันไม่ไปก่อให้เกิดสภาวะการย่อยยาก
อืม
ซึ่งเป็นไขมันซึ่งเราไม่ชอบ
คืออิ่มสบายท้องว่างั้นเถอะ
อิ่มสบายท้อง
อืม
เอ่อเหมาะต่อ ผู้ป่วย
อืม
เด็กเล็ก
อืม
ผู้ที่ สูงอายุ
อืม
ผู้ที่มีเวลาน้อยผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักตัวเพราะว่าเป็นอาหารเบาอาหารอ่อนและย่อยง่าย
คือทานแล้วดีหมดเลย อืมค่ะและเรายังมีตัวสาหร่ายที่มาเสริมกันด้วย
อืม
ตัวสาหร่ายที่จะเสริมจะเสริมพวกวิตามินเสริมพวกแร่ธาตุเสริมพวกใยอาหาร
ค่ะ อืม ค่ะ และตัวสาหร่ายนี้เรามาในรูปแบบยังไงคะในเรื่องของการผลิต
แล้วก็โปรตีน เอ่อสาหร่ายเรา ไม่เอาไปทอด เราจะใช้การอบ
อบ
เมื่อการอบเนี่ยเอ่อมันก็จะไม่มี คำว่าน้ำมันมาปนเปื้อน
ก็
อืม
แล้วก็ไม่ใช้ผงชูรส
ก็ต้องบอกนิดนึงว่าบริษัทเราเนี่ยเราเก่งทางด้าน ข้าวซึ่งข้าวก็เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดี
ค่ะ
เป็นอาหารหนึ่งในห้าหมู่ นะครับโดยข้าวเนี่ยหรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยควรร่างกายคนเราควรจะรับประทานประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อืม
นะครับตามโภชนาการที่เขาบอกกันไว้นะครับ
ในต่อวันอะไรอย่างเงี้ย
ต่อวัน
ค่ะ
ใช่ครับแต่ก็ต้องจินตนาการนิดนึงตรงที่ว่าข้าวที่เราทานกันอยู่เนี่ยกว่าเราจะหุงสุก กว่าเราต้มเป็นโจ๊กได้ขนาดเนี้ย มันต้องใช้ความร้อนขนาดไหน
ใช่
ระยะขนาดไหน
แล้วความร้อนเยอะๆบางทีก็ใช่ว่าจะเหลือสารอาหารเยอะนะจริงๆมันอาจจะถูกความร้อนดึงออกไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แต่สินค้าของเราเราใช้ความร้อนต่ำ
ค่ะ
นะครับ
อย่างสาหร่ายอันนี้มาทานคู่กับโจ๊กได้เลยไหม
ได้ครับ
เรามีสาหร่ายอยู่สองแบบสองสองชนิด
สองชนิดด้วยกัน
นะฮะชนิดหนึ่งเป็น รสดั้งเดิม อันนั้นสามารถทานเป็นของทาน
ทานเล่น
ทานเล่น
สำหรับน้องๆหนูๆที่บางทีมันอันนั้นมันมีผงชูรสตามทั่วไปนะอันนั้นทานแล้วไม่ดีนะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ของเราไม่มี
ฮะแล้วอีก รสจะเข้มข้นขึ้นอีกนิดนึงสามารถเอามาเข้ากับกับตัวโจ๊กมันจะไปด้วยกันได้ดีแล้วก็แล้วก็ได้สารอาหารอย่างที่บอกด้วยว่าโอเคเขาได้วิตามินเพิ่มได้แร่ธาตุเพิ่มได้ใยอาหารเพิ่มได้
ค่ะ อืม ครบถ้วนด้วย
สารที่มีประโยชน์จากในตัวสาหร่ายแล้วก็มีเม็ดงา
ค่ะ ค่ะ แหมเอาละค่ะคุณผู้ชมคะฟังกันขนาดนี้นะคะไม่ลองทานไม่ได้แล้วนะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะคะดูแล้วสนใจอยากจะทานก็ลองซื้อลองหาไปทานกันได้แต่ว่าเหมาะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะที่ไปโรงเรียนในตอนเช้าในช่วงเวลาเร่งรีบหรือสำหรับคุณสุภาพสตรีท่านใดที่มีใจในเรื่องการรักสุขภาพแล้วก็อยากที่จะควบคุมน้ำหนักก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ เอ็น ทู เอ็น เนี่ยไปได้เหมือนกันก่อนจากกันในวันนี้ค่ะอยากให้ทั้งสองท่านนะคะได้ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะในกลุ่มของ เอ็น ทู เอ็น ค่ะเดี๋ยวเริ่มที่คุณณรงค์ก่อนก็ได้ค่ะ
ก็อยากจะให้แนะนำนะครับว่าเราควรทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็ควรมีคาร์โบไฮเดรตที่ดี ซึ่งเราก็แนะนำสินค้าของเราเป็นโจ๊ก เอ็น ทู เอ็น ที่มีคาร์โบไฮเดรตที่ถือว่าค่อนข้างดีมากๆตัวหนึ่งนะครับนะครับ
ค่ะคุณสมชายค่ะ
ก็อยากจะสรุป สั้นๆสะดวกแต่อย่างไงก็ลืมอย่าลืมเรื่องสุขภาพ
ค่ะ อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันอันนี้ก็คืออิ่มง่ายๆอร่อยและก็สบายท้อง
อืมค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านเนี่ยทั้งคุณณรงค์แล้วก็คุณสมชายเป็นอย่างมากที่วันนี้เนี่ยได้มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์รวมถึงให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับการทานอาหารเพื่อสุขภาพประกันค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจที่จะสั่งซื้อนะคะผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ เอ็น ทู เอ็น นะคะไม่ว่าจะเป็นโจ๊กสำเร็จรูปก็ดีหรือว่าเป็นสาหร่ายสำเร็จรูปนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ค่ะ ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ไอ เอ็น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันนะคะทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้กับเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท จอย แอนด์ คอย คอร์ปอเรชั่น จำกัดค่ะสำหรับวันนี้เราสามคนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ